กราบสวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านด้วยทุกคนที่อยู่ช่อง NEWXR นะทุกคนนะก็เราก็ไปทริปกับพวกน้องๆนะทุกคน พวกมีแต่ลูกโตๆทั้งนั้นเลยอ่ะ เดี๋ยวเราไปกันทุกคน ไปทริปห้วยระไซนะ มีพวกร้อยสิบพวกอะไรไป โอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปกันดีกว่าสภาพรถเนี่ยคือแบบ ตอนไปคือแบบ ฝนตกเคลอะหมดเลยอ่ะทุกคน เออไม่ได้รีวิวอะไรมากทุกคนเดี๋ยวถ่ายตอนไม่ได้ถ่ายอะไรมากเลยทุกคนเดี๋ยว ถ่ายเรื่อยๆนะเออ ถ่ายเยอะไม่ได้ตัดเยอะ สภาพโคตรเขลอะเลยอ่ะทุกคน โอเคเดี๋ยวไปกันทุกคนไป นี่เราก็อยู่ถนนใหญ่แล้ว ตุ้ม ตุ้ม เฮ้ย ร้อยยี่สิบห้าลูกเรียบร้อยแล้วเหรอ
ไอ้เดี๋ยวเราไปอัดอัดที่นั่น
อ๋อเออเออเออเดี๋ยวเจอกันห้วยระไซเดี๋ยวถ่ายอีกทีทุกคน นึกว่าเรียบร้อยแล้วดูคอท่อดิทุกคนแม่งไอ้เหี้ยมันเลอะเลยอ่ะ <laughs> ดูคอท่อเราอ่ะไอ้เหี้ยเล็กนิดเดียว เดี๋ยวรอพวกเขาก่อนนะ โอ้โหนี่ขนาดต้องเอารถไถมาเลยทุกคนแม่งไอ้เหี้ย แคป ขี่ไปก่อนเลย โอเคทุกคนเราก็ถึงทริปเอ่อเอ่อถึงห้วยแล้วนะไม่ใช่พูดผิด ถึงห้วยรถไฟแล้วเดี๋ยวไปขี่ตามพวกรุ่นไปนะทุกคน นี่ลูกใหญ่ นึกว่ารถเป็นไรทุกคนนะก็ ที่ไหนได้อยากจะขี่ทางอยากจะขี่ตอนกลับทุกคนจะได้ไม่เปลืองน้ำมันนะโอ้โห ฝนดูเหมือนจะตกนะคือ จะตกไม่รู้จะตกหรือเปล่านะทุกคนไม่รู้ ตอนผมมาแม่งก็ตกรอบนึงแล้วไอ้เหี้ยเปลือกเลย โอเคทุกคน โอเคทุกคนเราก็ถึงทริปเอ่อห้วยระไซนะวันนี้ คนก็เยอะเลย มีตรงเทงด้วยทุกคน เดี๋ยวเราหาพวกเราก่อน ไม่รู้อยู่ไหนกันนะ หาเอ้ยอยู่ไหนกันวะเนี่ย เดี๋ยวเราหาพวกก่อนทุกคน จะจอดไหนดีวะ อยู่ไหนวะ อยู่ไหนกันวะ หลงแล้ว เนี่ย
หลังจากที่กลุ่มวัยรุ่นนะครับ เริ่มมาเบิ้ลรถ นะครับ เพื่อที่จะประลองรถนะครับ หลังจากนั้นก็หนีนะครับ หนีตำรวจนะครับ
ตำรวจมาไปรีบไป ตำรวจมา ตำรวจมาพี่ ตำรวจมา โอ้ยไปว่าอยากจะไปเล่นน้ำก็ไม่ได้ไปนะคุณนะ ไปเล่นน้ำแล้ว ว่าจะได้ไปเล่นน้ำไม่ได้ไปแล้ว ทุกคนก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งด้วยนะ โอ้ว่าจะไปเล่นน้ำไม่ได้ไปว่ะ ไอ้เหี้ยโคตรเจ๋ง